ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับธนบัตร one baht นะครับหนึ่งบาทของไทยนั่นเองนะครับ จะมาพูดเรื่องราวของธนบัตรนี้นะครับ ธนบัตรนี้นะครับผลิตขึ้นโดยบริษัทเลอลาลู นะครับผม and Company นะครับ Limited นะครับที่ประเทศลอนดอนนะครับผมผลิตเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับผมนะครับ ธนบัตรนี้นะครับผม one baht นี้ ที่เป็นธนบัตรที่ทางทหารอังกฤษนะครับ จัดพิมพ์ขึ้นเพื่อใช้ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม เมื่อสงครามสงบลงนะครับผมจึงมอบธนบัตรดังกล่าวนี้นะครับ ให้กับรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นเวลาที่ไทยยังขาดแคลนธนบัตรอยู่พอดีนะครับ จึงได้นำมาแก้ไขพิมพ์ทับเพิ่มเติมนะครับนำออกประกาศใช้นะครับผมธนบัตรนี้นะครับ นี่นะครับผม นะครับเป็นธนบัตรของจริงนะครับ นี่ผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วนะครับ ผมธนบัตรใบนี้ ก็ยังมีสภาพที่ ยังดูดีอยู่นะครับ ผมก็ยังแต่ยกเลิกใช้งานไปแล้วนะครับ ก็เป็นของสะสมนะครับ ผมอันนี้เอานำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผม ครับ สวัสดีครับผม